ตอนนี้นะครับพี่ เท่าไหร่ครับพี่ ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับพี่นั่งทอนนะครับยี่สิบ ฮัลโหล เออเนี่ย ตอนนี้อยู่หัวลำโพงอ่ะไปไงต่อดีวะ ฮะ รถไฟเหรอ เออเออได้วะอันนี้แหละ เจอกัน โอ้ย ไปยังไงต่อดีวะเนี่ย รถไฟไม่เคยนั่ง รถไฟไม่มีเวลานี่หว่า รถไฟเนี่ย เอาวะ ลองดูเว้ย
ท่านที่มารอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาเลขที่ สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกกรุณาเข้าไปรอรับในชานชาลาที่สามค่ะ สถานีขบวนรถธรรมดา
อ้าว
สองศูนย์สอง
พี่ครับไปบางซื่อที่หนึ่งครับเท่าไหร่ครับพี่ ฮะ ฟรี ของฟรีมีด้วยเหรอครับ โอ้โหนั้นที่หนึ่งครับพี่ ถ้ารู้ว่าฟรีอย่างเงี้ยนะผมมานั่งบ่อยๆเลยครับ แค่นี้เหรอครับ ตังค์ไม่ต้องจ่าย พี่ห้ามเก็บผมที่หลังนะ โอเคครับขอบคุณครับพี่ ฟรีเว้ยเฮ้ย
โปรดทราบ ที่สถานีผู้โดยสารเดินทางกับขบวนรถด่วนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพเวียงชัยเที่ยวบินเวลาเจ็ดนาฬิกากรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่เก้าค่ะ
เฮ้ยโทษครับ คุณครับ เป็นอะไรไหมครับ คุณครับ เป็นอะไรไหมครับ เออ ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมชื่อบอลครับ ว่าแต่คุณชื่อ เออ สักครู่นะครับ โทรศัพท์ดัง ขอตัวนะครับ ฮัลโหลครับม้า ครับ ตอนนี้บอลก็อยู่สถานีรถไฟแล้วครับ ครับม้า เดี๋ยวไงเดี๋ยวกลับไปค่อยคุยกันนะครับม้า แค่นี้ก่อนนะครับ ครับม้าสวัสดีครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรอะครับ อ่ะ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 คุณ คุณครับ คุณ คุณครับโถ มาขาดตลอดเออคุณ คุณ คุณครับ คุณ คุณครับ นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว
ไม่เจอใครเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม
โอ้ย
แหมทำเป็นเขินเจไปได้เจสวยงี้น่ารักงี้เซ็กซี่งี้ใช่ปะหรือไง
ไม่ไม่มีอะไรครับ ครับ ครับ ครับ
ไง
เจน่ารักครับทำไม
ฮัลโหล ฉันอยู่บนรถไฟแล้ว ปล่อยพอไม่ติดแน่นอนมันเลิศเวอร์ปลอดภัยเวอร์อะไรงี้ นึกว่าลองนั่งรถไฟดูสิรถไม่ติดไม่มีมลพิษแน่นอนไงก็รีบถึงเลยกันเพราะฉันน่ะจะรีบถึงอย่างเร่งด่วนค่ะโอเคนะแล้วเจอกันบาย
เฮ้ยแล้วนี่มึงเป็นไรเนี่ยเงียบเลยเฮ้ย
เออทั้งวันเลยเป็นไรแปลกๆเนี่ยปะเดี๋ยวกูพาไปหลีสาว
เออไปไม่เป็นไรว่ะกูอยากไปด้วยแต่ งั้นว่ากูกลับบ้านก่อนแล้วกันกูต้องรีบขึ้นไปรถไฟด้วย
เฮ้ย มึงไม่ต้องรีบมึงรีบตลอดเลย เดี๋ยวนี้เขาจองทางเน็ตได้แล้วเนี่ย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 เดี๋ยวกูจองให้มึงไม่ต้องรีบ
เออมึงใช้เป็นเปล่าโอ้โห
เออ
เดี๋ยวนี้ไฮเทคแล้วอยู่กับพวกกูก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน วันนี้กูรีบจริงว่ะคราวที่แล้วมึงก็เบี้ยวบอลมึงมาอีกแล้วนะตัวก่อนแล้วกันเว้ยเพื่อน
เออโอเค
เออเออโชคดีเจอกัน
กลับบ้านดีๆเว้ย
ตั้งแต่ที่ฉันได้เห็นผู้ชายคนนี้ครั้งแรก ฉันก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมหัวใจของฉัน มันเต้นรัวขนาดนี้ ที่ฉันต้องคอยพยายามหลบหน้า จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะฉันไม่อยากเจอเขา แต่ฉันกลัว ว่าเขาจะไม่เข้าใจภาษามือของฉัน และที่สำคัญ ฉันกลัว กลัวว่าเขาจะไม่คุยกับฉัน เพราะฉันเป็นคนหูหนวก แต่ถึงยังไง ฉันก็มีความสุขที่สุดกับการเดินทางด้วยรถไฟครั้งนี้ ที่ได้พาฉันมาเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก นั่นคือการนั่งรถไฟ ได้บันทึกเรื่องราวที่น่าประทับใจ ได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆ ได้เจอกับความสุข ความสนุก และที่สำคัญ ฉันก็ได้เจอกับความรัก ที่แท้จริง แค่อยากบอกเธอให้ฟัง แต่มันไม่รู้ต้องพูดยังไง ให้เธอฟัง เพื่อบอกให้เธอได้ยิน อยากให้เธอรู้ ให้เธอได้ฟังคำหนึ่ง แม้ว่าทำมันไม่ได้ รู้ไม่มีทางที่จะบอกรักไป